เราหนีเพื่อไปหาเงินเพื่อมาซื้อความสุขอะแต่จริงๆอะครอบครัวมันมีความสุขแล้วไปหาเงินก็ได้ ตอนนั้นผมไม่คุยกับม้าประมาณสองปีอะไม่คุยเลยนะ เราบอกไปก็มีประโยชน์ เราไม่ต้องบอกเขาเราก็ทำสำเร็จได้ มันมีช่วงช่วงจังหวะที่แบบมีคนแบบว่าเยอะมาก เพราะว่าเราไม่มีงานทำเราไม่รู้จะทำอะไร ม้าเป็นคนที่ปกป้อง แล้วไม่เคยว่าเราสักคำไม่เคยถามด้วยทำอะไร แต่ปกป้องเราช่วยเหลือเราประสบความสำเร็จทุกวันนี้ภูมิใจมาก โชว์อวดทุกคนว่าเราแบบเป็นสิ่งที่เขาภูมิใจ
อ้าวนึกว่าลูกกลับไปแล้ว ไปไหนมา <laughs> มากอดที
อ
อื้อหือื
มอ๋อทะลุทะลุแมส
ภูมิใจ
ถือว่ามีครบทุกอย่าง
ลูกแม่
ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมให้ให้เต็มร้อยเลยครับถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เบื้องหลังผมเยอะมาก ทุกวันนี้ที่เราสร้างรายได้เนี่ยมันมาจากอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยู่อย่างสบาย เพราะเคยทำให้กับตัวเองมันมันไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับให้กับครอบครัว ครอบครัวก็คือแรงผลักดันสำคัญเลยครับ เป็นคนแบบดื้อดื้อมากไม่เรียนหนังสือเลย คือพยายามส่งไปเรียนก็ไม่เรียนโดดเรียนโดดเรียนโดยที่เขาไม่รู้นะ ไม่รู้นะว่าแบบเราไปต่อยตีกับเขาต่อยตีเกือบทุกวันดื้อจนแบบในบ้านไม่คุยกับใครเลย ไม่ใช่แค่แม่นะไม่คุยกับใครเลยทั้งบ้านมั่นใจมากว่าตัวเองทำได้ทำประสบความสำเร็จได้ คือม้าจะเป็นคนอาจจะบ่นนิดนึงแต่ว่าเป็นคนที่ลงมือทำเยอะมากเขาจะทำให้เราเห็นตลอดเขาจะทำให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยช่วยคนเขาลงมือทำเขาสามารถไปขายของเขาสามารถขายโดยที่ตัวเองไม่ต้องมีสินค้าเขาสามารถทำอะไรก็ได้และเขาเชื่อมั่นในตัวลูกทุกคนว่าลูกทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ลูกทุกคนเนี่ยสามารถสร้างรายได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ นะครับเรียนจบมาทำงานลาออกมาเปิดร้านสเต็กมาก็ไม่อยากให้ออกเพราะว่าเราทำบริษัทใหญ่มหาชนแล้วเขาไม่อยากให้ออกแล้วเราลาออกมาเพื่อมาเปิดร้านสเต็กที่บ้านมานี่คัดค้านอย่างหนักยังไงก็ไม่อยากให้เปิดไม่อยากให้ลาออกมาแต่เราดื้อเราแอบทำแอบไปซื้อล่มแอบไปซื้อป้ายแอบไปซื้อของต่างๆแอบไปซื้อเตาจนวันที่เปิดเนี่ยมาถึงจะรู้ว่ามาเปิดร้านแล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นผมไม่คุยกับม้าประมาณสองปีอะไม่คุยเลยนะเราไม่คุยของเราเองในความคิดของเราเนี่ยเราคิดว่าแบบเราบอกไปก็มีประโยชน์บอกม้าไปเนี่ยเดี๋ยวม้าก็ว่าเดี๋ยวม้าก็บ่นเราไม่ต้องบอกเขาเราก็ทำสำเร็จได้สเต็กขายดีมาเนี่ยสองปีมาเนี่ยไม่คุยเรื่องงานกับม้าอีกเลย สุดท้ายอ่ะยังไงเขาก็มาช่วยเรามาช่วย support เรามาช่วยเสิร์ฟมาช่วยเปิดร้านให้มาช่วยทอดสเต็กให้ช่วยเตรียมของช่วยทำปลาช่วยทำเนื้อช่วยเสิร์ฟช่วยล้างจานช่วยทุกอย่างช่วยแบบช่วยตลอดช่วยไม่หยุดช่วยทุกเรื่องแต่เราด้วยความหยิ่งไงอีโก้จนวันที่แบบมันขายไม่ดีขายไม่ดีแล้วก็หมดตัว เพื่อนค่อยๆหาย คนรักค่อยๆหาย เพราะว่าเราไม่มีเงินพอที่จะออกไปเที่ยวกับใคร วันที่ไม่มีใครมาก็ยังไม่ไปไหน ยังคอย support จนวันหนึ่งที่เราคิดได้ เราคิดว่าแบบ จริงๆอะม้ารักเรามาก คือไม่อยากให้เราลำบาก อยากจะให้ เราสบาย อยากให้เราไม่ต้องลำบากไปแบบขายของเหมือนเขา เขาก็มาช่วยตั้งแต่แบบวันที่ขายขายไม่ดีเลยนะ เขาก็มาเป็นคนแรก เปิดร้านเป็นคนแรก เก็บร้านเขาก็ล้างจานให้ กวาดบ้านให้ กวาดของทุกอย่าง จนวันที่ หมดตัวไม่มีอะไร เพราะไม่มีงานทำ คนรอบข้างก็ถามนะว่าเชียงทำอะไร ทำงานอะไร จะทำอะไร ม้าบอกไม่เป็นไร ปล่อย ปล่อยน้องเขาไป ปล่อยน้อง ม้าเชื่อว่าเขาเดี๋ยวเขาทำได้ เดี๋ยวน้องมัน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็ประสบความสำเร็จได้ มันไม่ได้เกเร แล้วพยายาม protect เราตลอด คือแม่เรา แม่เราเสียหาย ก็ดูแล แล้วก็ช่วย support ทุกเรื่อง ยังไงคือแบบเขาก็ support เราทุกเมื่อครับ วันที่ขอโทษม้า คือเราลงมาจากข้างล่าง ถามแบบซีเรียสเลย ถามจริงๆว่าเชียงกำลังทำอะไรอยู่ เพราะเขาไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรอยู่ เพราะเราไม่คุยอะไรกับเขา แล้วเขาแบบเป็นห่วงเรานะ วันนั้นเดินออกไปแล้วแบบ เออน่ะมา คือแบบเดินออกไปข้างนอก เราก็ออกไปแล้วรู้สึกผิด เราก็แบบเดินเข้าไป ขอโทษเขา เข้าใจนะว่าม้าเป็นห่วง แต่ต่อจากนี้ไป ก็จะบอกทุกอย่าง จะปรึกษามาทุกเรื่อง จากวันนั้นมาก็คือ ตั้งแต่วันนั้นมาคือบอกทุกอย่าง ทำอะไรก็บอก ทำอะไร มีฟงมีแฟน มีอะไรทุกอย่าง บอกเขาหมด และเขาพร้อม support เราทุกเรื่อง มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะ คือสิ่งที่เราเก็บไว้มาตลอดเนี่ย ได้บอกไปเนี่ย คือมันกลายเป็นสิ่งที่มันโล่งใจ แล้วมันกลายเป็นพอบอกเขาเนี่ย ทุกอย่างมันง่ายขึ้น จากที่เราต้องมาทำเองคนเดียว เขามี connection มีเพื่อนต่างๆ เขาหาคนเข้ามาช่วยเรามากขึ้น มาเป็นคน strong มาก strong แล้วเราเห็นเขาทำเยอะ ไม่เคยบ่น ไม่เคยบอกว่าเหนื่อย ทุกวันนี้ยังขายของยังทุกวันนี้ยังไปหาของมาขาย คนรู้จักเขาเยอะ แล้วก็เขาก็หาของมาขายตลอด เป็นต้นแบบสำหรับผมเลย คือแบบ strong สาย strong ไม่เคยยอมแพ้กับโชคชะตา แล้วเป็นคนแบบความคิดทัศนคติบวกตลอด อะไรก็ดีเสมอ อะไรก็สามารถแก้ไขได้ ถึงแม้จะบ่นบ้างนิดนึง แต่ว่าก็ลงมือทำ ลงมือแก้ไขตลอด
เงินหมื่นหนึ่งนี่ขอให้ทำเป็นหนึ่งสิบล้าน
สิบล้าน ถ้าพูดถึงต้นทุนในกำลังทรัพย์เนี่ย
สมใจ สมใจปรารถนา
ผมว่ามันไม่ได้จำเป็นเท่ากับต้นทุนกำลังใจ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรได้รับอะกำลังทรัพย์เนี่ยมันมันมาถึงมันก็หายไปได้ แต่กำลังใจเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนจะมาสามารถเติมเต็มให้กันได้ ไม่ว่าเจออะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยมันยังไงก็ผ่านไปได้ ความกตัญญูมันไม่ได้แปลว่าเป็นเงินนะครับมันความกตัญญูมันแปลว่าเราได้ดูแลในสิ่งที่เราสามารถดูแลเขาได้ คือพ่อแม่เขาไม่ได้ต้องการเงินเยอะแล้วครับไม่ต้องการตัวเงินเขาแค่รอเรากลับบ้าน บางครั้งเขารอเรากลับบ้าน เขารอเราที่จะเจอเรา เขาอยากจะเจอเราเขาอยากจะเห็นเราแม้ว่าแบบบางทีเขาบ่นนะแต่สุดท้ายเขาก็คือเป็นพื้นที่ที่เรามีความสุขได้เป็นพื้นที่ที่เราได้แลกเปลี่ยนได้ส่งความรักให้กันเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สำคัญที่เราสามารถทำงานต่อไปได้ฉะนั้นการที่เราหนีออกไปแล้วมันจะย้อนแย้งนะบางทีเราหนีเพื่อไปหาเงินเพื่อมาซื้อความสุขอะซึ่งบางทีเนี่ยเรากลับไปอ่ะมันก็มีความสุขของมันได้แล้วมันไม่ต้องหาเงินเพื่อมาซื้อความสุขเราก็มีความสุขได้ก่อนที่จะมีเงินก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีเงินถึงจะต้องกลับไปหาครอบครัวครอบครัวมันก็เป็นพื้นฐานของความสุขได้
ขอสุขภาพแข็งแรงทุกทุกอย่างก็มาพร้อมหมด
ก็ขอบคุณปาม้าที่ปาม้าครอบครัวแล้วก็ครอบครัวปายด้วยที่ support ทั้งวันที่ตกอับที่สุดวันที่ไม่มีเงินวันที่ลำบากวันที่ดื้อวันที่ไม่ฟังใครทุกอย่างแต่เขาก็ไม่ไปไหนเขาก็ยังอยู่ที่บ้านเพื่อรอเรากลับไปกอดเขาไปหอมแก้มเขาก็ขอบคุณปามาขอบคุณครอบครัวที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับแล้วก็ทำให้สามารถนำความสุขทั้งครอบครัวเนี่ยส่งพลังไปให้กับคนอื่นได้